สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมนายนพรัตน์ ก้อมกรแก้วนะครับก็ ชื่อเล่นชื่อว่าครูเท่ครับผม ซึ่ง ตัวผมเองนะครับตั้งแต่ได้มา บรรจุ ที่จังหวัดชลบุรี นะก็ มัวแต่ยุ่งกับการทำงานตลอดเลย แล้วก็ ไม่มีโอกาสที่จะได้ มาทำคลิปเรื่องราวของตนเองเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอม เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ตัวเองว่างนะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้นะครับมาทำคลิป การใช้ชีวิต ของผมครับว่า ผมใช้ชีวิตที่ ชลบุรี เป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่ลำบากไหม มีอะไรที่ เกิดอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิตหรือไม่นะครับ เพราะว่าคนทางบ้านเนี่ย นะครับก็เกรงว่าเขาจะเป็นห่วงนะครับว่า ผมตัวคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายเนี่ย จะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่าทำยังไงถึงจะอยู่จะกินได้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว คลิปนี้การเดินทางครั้งนี้เนี่ย นะครับก็ทำเพื่อที่จะให้ครอบครัวของผมคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติๆนะครับได้ รู้แล้วก็เข้าใจว่า ตอนนี้ชีวิตของผมเป็นยังไงบ้างครับ ก็สำหรับภารกิจของผมในวันนี้นะครับก็คือ การเดินทางไป เซ็นทรัลชลบุรีนะครับ ก็สำหรับที่นี่เนี่ยก็ถือว่า เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่คนจังหวัดชลบุรีนิยมไปเหมือนกัน นะครับเนื่องจากว่า เป็นห้างที่มีขนาดใหญ่ นะมีสินค้ามากมาย มีของเล่นมีกิจกรรมมากมายให้กับ คนในจังหวัดได้ทำกันนะครับ ก็ ที่นี่ครับก็เลยเป็นที่โปรดของผมอีกที่หนึ่งที่ผมชอบที่จะไปตอนวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นวันเสาร์ นะเป็นวันหยุดเหมือนกันนะครับที่ผมจะ ชอบนะครับชอบที่จะไปเซ็นทรัล นะ คราวนี้นะครับเมื่อพูดถึงเส้นทางนะครับ จากจุดที่ผมอยู่ นะแล้วก็ไปเซ็นทรัลเนี่ยเขาบอกว่า ใช้เวลา 10 นาทีนะครับ ระยะทาง 7.1 กิโลเมตร อันนี้เป็นเส้นทางที่เร็วที่สุดแล้วนะครับ อันนี้กรณีเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับผม โอ้โหฮะไม่รู้ขับไปทางไหนบ้าง ดูสิครับ ไม่ใกล้เลยนะครับระยะทางกว่าจะมาถึงเซ็นทรัล เดี๋ยวลองดูรถใหญ่บ้างครับรถยนต์ ก็เหมือนจะเส้นทางเดียวกันนะครับ 7.1 กิโลเมตรเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นระยะทางคนเดิน ถ้าเป็นคนเดินก็ มี2เส้นทางนะครับ เส้นทางแรกคือ 4.5 กิโลเมตร ส่วนเส้นทางที่2นะครับ 4.7 กิโลเมตร ซึ่ง ตัวผมเองนะครับจะใช้ เส้นทางนะครับของ คนที่เดินนะครับเนื่องจากว่าเป็นจักรยาน ก็ ค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะครับสำหรับ เส้นทางที่ ผมจะต้องเดินไต่ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นสะพานลอยที่จะ พาผมนะครับข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของถนนได้ครับ ก็สำหรับที่ตรงนี้นะครับ ถ้าลองจินตนาการดูครับ ถ้าไม่มีสะพานลอยตัวนี้ ผมคิดว่าการไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคงเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากนะครับ เพราะว่า ถนนเส้นนี้เนี่ย รถวิ่งบนถนนแทบตลอดเวลาเลยนะครับ เพราะที่ผมยืน ดูอยู่นี้นะครับ ไม่มีช่วงไหนเลยที่ถนนเส้นนี้จะว่างนะครับ วิ่งกันยาวเหยียดตลอดเวลาเลย ก็สำหรับตรงนี้นะครับ ก็เป็นอุปสรรคแรกที่ต้องเจอนะครับ เป็นด่านแรกที่ต้องผ่านให้ได้นะครับ นั่นก็คือการ แบกจักรยานนะ แล้วก็เดินขึ้นบันไดมาครับ เป็นอะไรที่ ถ้าร่างกาย ไม่แข็งแรงหน่อยทำลำบากจริงๆนะครับสำหรับ การแบกจักรยานคันหนึ่งขึ้นมานะครับ พร้อมกับเดินขึ้นบันไดด้วยครับ แต่ว่าผมก็สามารถทำได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ร่างกายก็แข็งแรงดีอยู่นะครับ ยังมีเรี่ยวมีแรงดีอยู่ก็สามารถทำได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เดินไปแล้วกัน นะ ไปดู กันว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นยังไงครับ สำหรับ ถนนในฝั่งของเรานะครับ ก็จะมีอยู่2เส้นทางครับ เส้นทางถนนทางซ้ายมือนะครับ ก็จะไปหาดบางแสน แล้วก็ไปอำเภอศรีราชาครับ ส่วนใครที่ จะไปพัทยากับระยองนะครับ จะต้องไปถนนทางขวามือครับ ก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับ อีกฝั่งหนึ่งของถนนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของเทศบาลเมืองบ้านสวนนะครับ ฝั่งนี้ก็ ถ้าแบ่งกันระหว่างสองฝากฝั่งนี้นะครับ มีความต่างกันยังไงสำหรับฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นฝั่งของความเจริญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี ความเจริญ สินค้าต่างๆ ทุกสิ่งอย่างก็จะมาซื้อที่นี่นะครับ แต่ถ้ากลับไปฝั่งของเรานะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของ โรงงานนะครับ เป็นหลักแล้วก็เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยว นะซะมากกว่าครับ อันนี้คือฝั่งที่เรามานะครับ แต่ว่าเราจะไปเซ็นทรัลชลบุรีนะครับเราต้องมาฝั่งนี้ครับ แล้วก็ค่อยๆเดินลงไปข้างล่างนะครับ พร้อมกับแบกจักรยานลงไปด้วยครับ ก็สำหรับการเดินลงไปข้างล่างนะครับ ก็จะแบบนี้เลยนะครับ ผมก็จะแบกจักรยานของผมนะครับ แล้วก็ค่อยๆถือเดินลงไปครับ แล้วก็จะเดินลงไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตอนนี้จุดที่ผมอยู่นะครับก็คือ สะพานลอยนะครับ ที่ใช้สำหรับการข้ามจาก บ้านสวนอุดมนะครับเพื่อที่จะข้ามฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่ง นะซึ่งเป็นสะพานลอยที่ใช้ข้ามมาที่ โลตัสนะครับก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่ง ที่คนใน จังหวัดชลบุรีนิยมมากันเหมือนกันนะครับ และต่อไปนะครับผมก็ จะขับรถนะครับเลี้ยวซ้ายนะไปตามรถคันสีขาว นะนั่นคือเส้นทางที่ใช้ในการ ไปเซ็นทรัลชลบุรีนะครับ แต่ถ้าเลือกที่จะไปทางนี้นะครับเซ็นทรัลชลบุรีก็ไปทางนี้ เราอาจจะมองไม่เห็นป้ายนะครับแต่ว่าตรงไปทางนี้ก็จะถึงเซ็นทรัลชลบุรีครับ สำหรับถนนทางนี้นะถ้าเราตรงไปก็จะไปที่ศรีราชาแล้วก็ไปพัทยานะครับ ส่วนเส้นทางนี้ ก็จะเข้าจังหวัดชลบุรี เข้าตัวเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ นะครับตอนนี้ผมก็ ไปถึง เซ็นทรัลชลบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่ก็คือเส้นทางทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ ใช้ในการเดินทางนะครับกว่าจะมาถึงนะครับสำหรับ การเดินทางครั้งนี้นะครับก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับสำหรับ การเดินทางไปเซ็นทรัลชลบุรีครับ ก็ ดูเหมือนจะยากลำบากนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ยากลำบากอย่างที่คิดนะก็สามารถ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็ถึงเซ็นทรัลสำเร็จจนได้นะครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางนะครับ ที่ผมจะใช้ในการเดินทางกลับนะครับ ผม ก็บอกเลยว่า ในตอนเดินทางกลับเนี่ยจะใช้เส้นทางที่2ในการเดินทางกลับครับ ซึ่ง มาดูกันว่าเส้นทางที่2นั้นจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็ ผ่านไปนะครับสำหรับการเดินทางอันแสนยาวนาน ท่ามกลางแดดอันร้อนระอุนะครับ ก็เป็นอีกการเดินทางหนึ่ง นะที่ดุเดือดพอสมควร นะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นแดดช่วงบ่ายนะครับ ก็ค่อนข้างจะร้อนหน่อย ดีที่ว่า ไป ทานข้าวดื่มน้ำที่เซ็นทรัลมาแล้วนะครับก็เลย มีเรี่ยวแรงหน่อยๆนะครับ ที่จะใช้ในการเดินทาง ก็สำหรับเส้นทางที่ผมมานะครับเป็นเส้นทางที่2ซึ่งถือว่า ใกล้กว่าเส้นทางขาที่เราไปนะครับ เส้นทางขาที่เราไปนี่จะไกลประมาณ 4.7 กิโลเมตรแต่ว่าเส้นทางที่ผมมานี้ ก็จะ อยู่ที่ระยะทาง 4.5 กิโลเมตรนะครับ ก็ ใกล้กว่าประมาณ 200 เมตรน่ะถ้าวัดดู นะครับแต่ว่าเส้นทางนี้นะครับจะได้ข้ามสะพานลอยแค่ ตรง สะพานลอยโลตัสแค่นั้นเองนะครับแล้วที่เหลือก็ จะผ่านถนนใหญ่ตรงไฟแดง แล้วก็มาที่นี่นะครับมาตามทางมาที่นี่ ก็ จะมีจุดดีจุดเด่นต่างกัน สำหรับเส้นทางที่ผมมา ก็ค่อนข้างจะเปลี่ยวไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่นะครับแต่อีกเส้นทางหนึ่งเส้นทางบ้านสวนอุดมก็ จะมีผู้คนมากมาย นะครับในการ สัญจรไปมาก็จะไม่รู้สึกน่ากลัวเท่ากับเส้นทางที่มานี้ แต่ว่าเส้นทางที่มานี้เนี่ยเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับก็มีรถผ่านไปผ่านมาอยู่นะครับ เพราะว่าเส้นทางนี้เนี่ยเขาใช้ในการที่จะเข้าไปตำบลหนองข้างคอกครับซึ่งเป็น สถานที่ที่ผม อาศัยอยู่นั่นเองครับ ที่ตำบลหนองข้างคอก ที่ตำบลหนองข้างคอกก็ จะมีตลาดนะครับ ซึ่งมีสินค้ามากมายที่ น่าสนใจ นะของกินของอยู่ของใช้ก็ถือว่า เป็นสถานที่ที่ คนแถวนี้นะครับเขาไปจับจ่ายใช้สอยนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้ตัวผมเนี่ยจะไปยังไงต่อนะครับ สำหรับตัวผมนะครับก็จอดพัก ที่ใต้ ถนนทางหลวงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นทางรถไฟสำหรับเส้นทางต่อไปนะครับก็คือไปทางนี้นะครับ ไปทางนี้ แล้วก็ จะไปโผล่ตรงทางรถไฟที่ผมข้ามมานะครับ เป็น ทางแรกเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการเดินทางกลับอย่างสมบูรณ์นะครับสำหรับเส้นทางนี้